ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดู กระเจียวในสวนกล้วยนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ กระเจียวเป็นผักป่าปลอดสาร 100% นะครับมีกากใยมีไฟเบอร์เยอะนะครับ วิธีปลูกก็เอาหัวหรือหน่อมาฝังดินไว้นะครับก็มาดูกระเจียวที่เราปลูกไว้นะครับ พอฝนตกกระเจียวก็จะเริ่มออกดอกนะครับ วิธีการรับประทานก็ เราเก็บดอกอ่อนนะครับ มาลวกมาต้มน้ำนะครับ กินกับน้ำพริก ก็มาดูวิธีการเก็บนะครับ นี่นะครับดอกอ่อนขนาดนี้นะครับเราก็ดึงขึ้นมา เก็บแล้วก็ลอก กาบออกนิดนึงนะครับให้เหลือแต่ส่วนอ่อน นี่นะครับเราเอาส่วนนี้ไปต้ม จิ้มกับน้ำพริกนะครับ ก็มาดูอีกนะครับ ก็จะรกมากนะครับเป็นผักปลอดสารเราไม่ต้อง ใช้ยาใช้อะไรเลยนะครับ ปลอดสาร 100% เลยนะครับนี่ครับดอกอ่อนนะครับ ใครที่มีที่มีป่ากล้วยก็เอาหัวเอาหน่อมาฝังดินไว้นะครับ ครับน้ำเดือดๆก็ใส่ดอกกระเจียวลงไปประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ก็ครบ 3 นาทีกว่าแล้วนะครับเกือบ 4 นาที